แล้วมันจะพังว่าปะจูน
ทำไง
ปะจูนเอาไว้ข้างในหรือเอาไว้ข้างนอกปะจูน
อะไร
อันเนี้ยที่บ้านแมว
ไว้ข้างในบ้านดิเอาไว้ที่ให้มันเล่น
แล้วปะจูนทำหน้าต่างเปล่า
ทำไง
อืม ทำทำเล็กๆนะ
ให้พอแมวเข้าได้เลย แล้วทำประตู
เอาแล้วไอ้เหลืองเข้าได้เปล่า
ไปข้างในบ้านในเหลืองเข้าไม่ได้หรอก
เข้าได้นะ
ให้น้องให้เด็กๆเล่น
ไอ้เหลืองเข้าได้นะปะจูน
ไอ้เหลืองอะไรเข้าไปเหลืองทำพังหมด
โอ้โห
เหลืองตัวมันโอ่ง
อืม อ้วน อ้วนด้วย
อ้วน นี่มันก็จะแข็งแรง
แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เท่ากัน
ค่อยๆเล็มนะ
โอ้โห ป้าจูนตัดแบบนี้เลยเหรอ
อืม
อืม พอดีไหมป้าจูน
ก็ดีดิ บอกเดี๋ยวการ์ตูนทำให้
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจูนทำให้
นี่เป็นไงล่ะ ดูเหงื่อดิ
<laughs> โอ้ต้องตัดอีกเยอะ
นี่ส่วนเกินส่วนเกินเราก็ตัดออก
อื ม
อืม
โอ้ยังมีช่องว่างอยู่
ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆ
อืมยังมีช่องว่างอยู่แต่ก็ไม่ตำหนิเนาะ ไม่ว่าอะไร ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ ไปจูนเนาะ
อืม
เนี่ย อู้คัตเตอร์
หนูเล่นไม่ได้นะคัตเตอร์อันตราย
อืม
นิ้วหายเชียว
โอ้โห
คนโตใช้ได้อย่างเดียว
คุณโตใช้ได้อย่างเดียว
ใช่
ห้ามเล่นเด็ดขาด
เด็กห้าม
กรรไกรอะได้ อุ๊ยขอโทษ
อืม มันไกลกันไม่ได้
อ่ะ
ของมีคมเด็กๆห้ามเล่น
อุ๊ ระวังระวัง
นี่เป็นไง เดี๋ยว ไม่รู้ให้หน่อยหายใจ เผื่อมันแบบเข้าไป
แบบนี้ได้ไหมป้าจูน
นอน
กดกดได้ไหม เดี๋ยว
ได้ได้ดีมาก
ผมจะทำ ผมจะทำเป็นหน้าต่าง
เดี๋ยวหน้าต่างเรามาทำอีกทีไงเราแปะไปก่อน
แล้วตอนนี้ทำยังป้าจูน
ยังสิเดี๋ยวก่อน ทำทีละอย่างก่อน
ป้าจิ๋มเห็นนะโอ้โห
บ่นครับ
ไม่บ่น
<laughs>
สวยมาก แต่ตรงนี้เกินนั่นเนี่ย
ไม่ต้องหายใจ ไหน นิดเดียวไม่เป็นไร
ใช่ ไม่เป็นไรนะ
นี่เป็นไงอะ handmade โอเคไหม
โอเค เดี๋ยวเราจะทำหน้าต่างกันแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ
อืม
ถ้าทำหน้าต่าง
เดี๋ยวเรามาดูว่าเราต้องทำหน้าต่างตรงไหน ดูฝีมือการวัดการตัด
ป้าจูนเคยเคยเรียนช่างมาเปล่า
เกิน
ป้าจูนเคย
มั่วเด็ด
ฮะ
ช่างมั่ว
ป้าจูนไม่ไม่เคยเรียนใช่ไหม
ไม่เรียนหรอก ช่างมั่วไง
อืม
ทำไปงั้นเนี่ย ทำไปคิดไปทำไป ดีไม่ดีเราก็แก้เอา
มันมันมัน
ช่าง ดูช่างนี่ แลกด้วยหยาดเหงื่อ <laughs> หยดติ๋งติ๋ง
คลิปนี้ไม่ได้ลง แต่ถ่ายเก็บไว้เพื่อเป็นการเรียนรู้
อืม นี้เราก็มาตัด ชึบชับชับ เหลือดีประขาด ตัดง่าย
ลองไหมป้าจุน
นะ
ลองออกไหม
เนี่ยเป็นเม็ดอยู่เนี่ย
โอ้โห จะจุนต้องว่าขนาดนั้นเลย
ร้อน
ร้อนก็เลยต้อง ดูนิดหน่อยเนาะ แต่ก็ไม่ได้ว่ามา อืมแล้วก็ทำไงประตูน ประตูน
ติด เนี่ยแหละเราจะทำหน้าต่าง
ขออภัยครับ
ช่างมั่วตัว
อืม ป้าจูนครับป้าจูนร้อนป้า ป้าจูนร้อนใช่ไหมครับ
ร้อนสิ ไม่ร้อนหรอกหิมะตกเป็นเม็ดอยู่เนี่ย <laughs> โอ้ย
โอ้โห
หิมะตกเป็นเม็ด
ใกล้จะเสร็จแล้ว
เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
แต่
เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
อุ๊
ไง ไม่ต้องไปซื้อให้แมวเล่น
<laughs> ไม่ต้องไปซื้อ
มันแพง
แต่ก็ต้องทำ
แพง
อืม โอ้คัตเตอร์ไม่เอา
แพงเตอร์อย่าไปจับนะ
อืมของไม่ดี
ไม่เหมาะ
ของไม่ดีก็คือคัตเตอร์
เด็ก
แล้วก็กรรไกร ไม่คมมากคัตเตอร์ไม่ถ้าคมก็บาดเลย
บาดเลยนิ้วหายเลยนะ
อืม
เด็กห้ามเล่น
ถ้าเป็นกรรไกรตัดผมอ่ะก็ห้ามเล่นเหมือนกันเช่นกัน
ห้ามเล่นอันนั้นน่ะ เนื้อหายเลยนะ
นี่ อุ๊ยอุ๊ย
เพราะว่าเราไม่รู้จัก
ป้าจูนครับลงตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
ได้ป่ะนี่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 กดไว้
หนูหนูกดแบบนี้ดิ
กดอืม
ให้มันหนีบ อ่ะปล่อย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 
อืม อ๋อ
ให้มันเข้ามากด นี่
อืม ไม่
ให้มันสนิท
ไม่ให้ ไม่ให้เห็นแสงสว่าง
เห็นเห็นหน่อยหนึ่งก็ได้
เห็นหน่อยหนึ่งก็ได้ เพราะแบบ
handmade handmade
ผมแบบถ้าแมวนอนแล้วก็ ถ้าแมวนอนเสร็จ ถ้า แมวนอนดับเพลินแล้วแสงสว่างเข้าอะไร ก็จะทำให้ ไอ้นี่ได้ แสงเข้ามาได้
อืม
อันนี้ผมไม่ได้ทำร้ายแมวนะ ผมแค่พูดเฉย
ปวดนิ้ว
เราทำหน้าต่างมาพี่จูน
เดี๋ยวดิ
โอ้